สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร อันใดเข้ามาแล้วเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับมื้อนี้พี่น้อง มาทางพี่ได้พี่น้องบ้านทรายทอง ตำบลหยังบุล่ะเนาะ แต่ว่าอำเภอบึงโขงหลงเนาะ บ่ได้อ่านตำบลเพิ่นพี่น้องฮู้จักแต่ว่าบ้านทรายทอง มาเช่นนึงนั่นล่ะแต่ว่าหันกลับมาเที่ยวสอง สูงส่งลืมๆอยู่พี่น้อง อันมาส่งอัน มั่นมักกีดพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงหมูตัว นี่เพิ่นว่าเอามาลงไว้นี่สักก่อนจักเคิงหนึงจังเลียนออกไปหน้า ต้องไปเบิ่งกิจการเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาส่งเพิ่นล่ะพี่น้อง มาเที่ยวก่อนนั่นก็70สอบมาเที่ยวนี่ก็70คือเก่าพี่น้อง มาส่งเพิ่น เดี๋ยวลงซะก่อนพี่น้องลงแล้วก็จังสิเลยไปหน้าเพิ่น ไปเบิ่งหมูเพิ่นนำพี่น้อง ให้ลงของกันเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องมาส่งมันมักอีดทั้งบ้านทั้งละตาบ้านเฮานั่น
บ้านทรายทอง
บ้านทรายทองตำบลนั่งฮะ
ตำบลบึงโขงหลง
บึงของหลง โอ้ตำบลบึงของหลงนี่
แม่น
โอ้อำเภอเซกา
อำเภอบึงโขงหลง
โอ้โอ้ของหลงเป็นอำเภอพร้อมเนาะ อำเภออัน บึงของหลงเป็นอำเภอพร้อมเนาะจังหวัดบึงกาฬเนาะ
จังหวัดบึงกาฬ
คุณพ่อยังฮะ
พ่อเล็กทรัพย์เติม
พ่อเล็กเนาะใส่หมูเฮาจังได ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งดู กิจการเฮาพี่น้องเพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงมาโดนอบตาหมูนี่
เลี้ยงได้ 2-3 ปีแล้ว
แต่ว่าตอนราคาดีๆนั่น
กับมันอยู่เด้ล่ะ
ก็มันอยู่มันบ่
อยู่ตอนราคาดีนะ
โอ้แต่ว่าช่วงนี้ราคาลงบ่จังได
ลงช่วงนี้ราคาลง
ลงแห้ง
ลงห่วยจนว่า อยาก
จะถอยแล้ว
อยากลดผู้ลาเดี๋ยวนี้
โอ้แต่เก่าเลี้ยงหลายเถอะบ่หมู
หมูให้1,800แม่พุ่นแล้ว
แต่ก่อนนั่นเป็ดแม่อันนี้ลงหยังอันนี้ลงหยังนี่คือเอเมบ
งัวเลยนี่แม่วางที่เที่ยงนี่นะ
โอ้เมบลงว่างนี่บ่
ลงวางที่เที่ยงนี่
โอ้อันนี้
ดีอยู่
งัวไปใส่เบิด
หายเด้
โอ้ขายซื้อให้หมูนี่บ่กิน
กา บ่ละ
บ่
เดี๋ยวเงินมาเติมเงินมาส่งงวดรถ
โอ้งวดไปใส่ใจเนาะ
เติมเงิน
ใส่ใจแต่ว่าหมูกับแต่ก่อนก็รายได้ดีอยู่
ได้ดีอยู่
มีงัวพร้อมแต่กี้นั่น
งัวพร้อม
บัดนี้น่ะงัวก็ขายแล้ว อันนี้ผู้หยังเขาเอิ้นนี่
ภูลังกา
โอ้ผู้ลังกาพี่น้อง
กาบ่ได้ทำนาคาอยู่
โอ้ทำหน้าค่านี่บ่
อันเห็นยอดนำบ่ตา
นั่นแหละ
โอ้ทำหน้าค่าอยู่หั่นเนาะ
แม่น
เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยเนาะ
ที่ท่องเที่ยว
นี่คอกหมูพี่น้อง โอ้หมูแม่พันธุ์ เลี้ยงแม่พันธุ์ เขาเกี่ยมือได้จักเที่ยละนี่
มื้อละสอง
โอ้เกี่ยมือละสองเป็นพันธุ์หยังอันนี้
ยังล่ะ
รัดบ่แต่ว่าลูกนี่สิเป็น
รัดของรัด
ลังเกเล็บเซล
โอ้อ้วนเนาะ
รัดไปเลย
โอ้จักแม่ก่ออยู่นี่สี่แม่
3 4 เมตร
สี่แม่เนาะ
แม่ก็ได้วันทีถ้าเล็กมือเจ้าวันทีมื่อนี้ไป้อีก
โอ เฮาได้ขุนตัวน้อยแม่นบ่นี่
พุ่นหมูคุณอยู่พุ่น
โอ้อันนี้หมูขุนอันนี้หมูแม่พันธุ์เนาะ
อันแม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์
ลูกนี่ก็ขายเนาะ
ขาย
ขายตัวไทยลูกมันนี่
ตัวละพัน
โอ้ตัวละพันนี่ได้จักเดือน เดือนหนึงบ่หรือออกนม
ไม่ ออกนมแล้วกินเป็นเนี่ยกินเก่งแล้วแหละ
โอ้ออกนมเฮาหัดอาหารให้กินซ้ำนี่บ่ตัวละพันนี่
กินอาหารเก่งแล้ว นี่แหละ
โอ้นี่พี่น้อง
สีมันคืองามเลย
หมู เดอะล็อกบ่นี่ล็อกเด้เนาะนี่เนาะ แม่นล็อก
หมูตกหรือหมูตั้งเนี่ยนะ
เป็นล็อกแล้วออกแดงๆนี่ล็อกกับแล่นนี่เนาะ
เราคำแลน
แล่นลัด
ล็อกรัดแลน
ไวรัสยังก็ลืมชื่อมันเลยแต่แกก็เรียกเคยเลี้ยงอยู่พี่น้อง แต่ว่าคุมือมันป๋าโดนแล้ว
บ่จื้อหรอกทำมือเชื่อมันกับบ่จื้อเลยเนาะ
ขายตัวละพัน
ไปแล้วครับ
โอ้เราว่าบ่เขา
โอ้หมากัดเจ้าระวังเด้ออย่าฆ่าเด้อ
เออที่ท่าอยู่
แต่สบู่ล้างออก
นั่งข้าไปนั่งกันแล้ว
ล้างสบู่ออกเด้ก็สันหมานี่บ่ไหวเด้
นั่งเรา
โอ้หันพี่น้องผู้ใดอยากได้ลูกหมูเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าซ้ำนี่ตัวละพันเด้นี่ นี่ ของคุณพ่อแล้วก็ฮะ
พอเล็ก
พ่อเล็กบ้านทรายทองเนาะ
บ้านทรายทอง
พี่น้องเพิ่นมีหมูเด้อ ผู้ใดคิดว่าอยากเลี้ยงหมูนี่พี่น้องเพิ่นมีตัวขายตัวละพันละพันเนาะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นตัวละพัน
นี่พี่น้องตัวละพันนี่ซ้ำนี่ซ้ำบักลึกบักนี่แหละซ้ำอีนี่อ้วนๆนี่ละ ซุปน้อยนี่อายุฮอดละไปนี่ซุปนี่ซุปตัวนี้
ฮอดวัดเลย
โอ้พร้อมขาย
ได้มือเดียวเลยนี่
มือเดียวกัน
แม่นี่ได้ตอนบ่ายแม่ได้ประมูลได้บ่าย
โอ้ พร้อมขายเลยเนาะ
3 โมง
อันหมูพวกนี้มันได้กินมันหมักกันไปนี่
กินน้ำแม่เลี้ยกินน้ำแม่ได้นี่
โอ้บ่แม่มันนี่แหม่
แม่มันกินแล้ว
กินดุนไปได้แล้วนี่
กินแต่ตั้งท้องอยู่คนแล้ว
โอ้กินแต่สมใหม่ๆเพิ่นบอก
แต่สมใหม่ๆ
โอ้ลูกออกมาก็สมบูรณ์อยู่
ก็กินที่แล้วนี่
โอ้คือเห็นนี่เนาะ
คือเห็นนี่แหละ
ลางคนว่าหมูอ่อนกินอันนี้ลูกออกมาบ่สมบูรณ์บ่แม่นเนาะ
อันนี้เด้กระเบื้องเอานี่มาเบิ่งท้ายเพิ่น
ก็เบิ่งเอานี่พี่น้องนี่เบิ่งนี่เพิ่นก็เลี้ยงนี่แหละ
ให้เพิ่นเบิ่งท้าย
แต่ว่าเพิ่นนั่นเกียร์สองคาบ
เดี๋ยวมันจะสองข้า
ให้ไปเกียร์คาบเดียวมันก็แม่นแล้วเนาะมันกินบ่อิ่ม
ข้าว ไปกินที
นี่พี่น้อง
ได้สองข้า
หมูเพิ่นนั่นเลี้ยงด้วยมันหมักยีดน่ะพี่น้องเป็นกากสด เขาได้สมหัวอาหารบ่นี่
มันลูกเป็นนี่ก็มี
เมื่อตา
สมอยู่สมอยู่
สมอยู่เนาะครึ่งต่อครึ่งบ่หรือครึ่งหน่อย
สม โอ้ยส่วนหน่อยเลยสมเพราะเป็นยา
โอ้หัวอาหารเพราะเป็นยา
เพราะเป็นยา
แต่ว่ามันแป้งหลายหลายกว่า
หลายมันหลายตัว
ต้นกล้วยกับซับใส่
กะใส่แน่เล็กน้อย
โอ้เด็กน้อยเนาะ
กับผลกัน
บ่
มากะสาม
น้ำนมก็คิดว่ามันให้ลูกดีอยู่
กะว่ามัน
ผู้อ่านถามผู้เลี้ยงแล้วผู้เกียร์นี่แล้ว
เบิ่งตัวลูกกับใครอยู่เนี่ย เบิ่งตัวลูกกะว่ามันตัวหมู
ผู้ผมเป็นผู้ผลิตเด้ก็ต้องสอบถามผู้ใส่เด้ นี่เพิ่นว่าใส่มันมักเย็ดพี่น้องแต่ว่าเป็นกากสด
ใช่อยู่มันมากินกินมันกินมาแต่มันท้องอยู่ปุ่นแล้ว
นี่แหละลูกเพิ่นก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ก็สมบูรณ์อยู่
เฮ้ยเอาเบิ้งโลดแล้วเอานะอย่ามา
นี่พี่น้อง
เอาไปเป็นชุดเป็นชุดโดด
โอ้นี่เพิ่นขายพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมีลูกขาย
เมาเบิดนี่ก็เมา เอาฮอดเมียก็ได้ได้ลาไปเลย
เพิ่นว่าตัวละพันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาลูกดีเลย นี่
ผู้ใดสนใจก็จะโทรมาสอบถามมึง
บอกว่าแค่
เบอร์โทรเขาจำได้บ่ตา บอกพี่น้องเขานั่นแม่
จำได้อยู่จำได้
เอาบอกพี่น้องเบอร์หยังศูนย์หยัง
โอ้ยแต่ในโรงพยาบาลเนี่ย
เพราะว่าบอกเบอร์โทรเพิ่น จำได้บ่
โอ้จำไม่ได้
เนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวบ่ยากเดี๋ยวผมสิพิมพ์ใส่ให้ดอกต้องสิพิมพ์อีกทีหลังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าตัวละพัน มาเอาเองเนาะบ่ได้ไปส่งเลยเนาะ มาเบิ่งเอารถเนาะเขามาเบิ่งในฟาร์มบ่นี่พี่น้องเพิ่นว่า
มาเบิ่งเอารถ
อ้วนพี่น้องนี่ตัวอ้วน นี่ล่ะเห็นบ่เพิ่นน่ะ อันก็แม่เพิ่นน่ะกินมันมักเย็ดนี่ล่ะเพิ่นว่าใส่อาหารนิดหน่อยนึงเด้บ่ได้ใส่หลายเด้
แต่พอได้กินมัน
อันสิไปใส่หัวอาหารหลายมันเบิดเนาะ นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามาเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ที่หลังเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเลี้ยงพี่น้องไปผมจะพาไปวงขุนบัดลงงัวเนาะของงัว
ของงัวเสามันโคน
เสาโคนเนาะมันเป็นดินทรายบ่ฮะ
ดินทราย
ทรายขี้เป็ดเนาะ
ทราย
อันนี้สวนยางเฮา
สวนยางเฮานี่ล่ะ
จักไรสวนยางเฮานี่
โอ้ยมันเหลือบ่หลายเหลือ3ไร่หนึ่งแต่จริงมัน6ไร่พุ่นเลยไปพุ่น
นี่
6ไร่
เฮามั่งบ่
บ่มั่งแล้วแต่มันยังน้อยพุ่นน่ะไฟใหม่
โอ้ไฟใหม่มันก็เลยตาย
เหลือซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้ได้กรีดบ่คุมื้อนี่
นี่เด้
โอ้นี่เนาะ
กรีดอยู่นี่
มันไล่ได้คุมื้อนี่มันโลเท่าใดอันเขาเจ้าขายกัน
ยังบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วได้ยินว่ารอบนี้ว่าขึ้นแล้ว
โอ้เริ่มขยับแล้ว
เริ่มขยับเลยเด้
ได้นายกใหม่เนี่ยบ่
ที่แม่นขยับแล้วนั่นนี่
ยางกำลังนายกคันเพื่อไทยเพิ่นได้เป็น อันพรรครัฐบาลเพิ่นสิเฮ็ดให้ยางขึ้นราคาก็รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสวนยาง ราคามันราคาขึ้นไกล4โลร้อยเพิ่นก็สิมีแห้งจังหน่อยอยู่เนาะ เนาะ พี่น้อง
เห็นยอดเจดีย์นะบ่ตา
นี่นั่นแหละโอ้โห
โอ้
เจ้าเจดีย์
ปูอุ้ย ทำหน้าอันยังสั่นอันนี้
มองเอาองค์ขึ้นไป
เฮาเฮ็ดเฮาอันเฮาปั่นอ้วงขายบ่
บ่แล้วเอาขึ้นไปสูบน้ำมาใส่กับเป้งไปให้หมูนั่นแหละเป้งไป
โอ้เฮ็ดหม่องเอาโอ่งขึ้น
มองพักน้ำเป้ง เดี๋ยวฉันเป้งเอาบาด
โอ้นี่ เฮ็ดหม่องเอาโอ่งสูบน้ำเขาใส่หั่น
มันแตกกันเนาะ
โอ้
แตกกับตู้ดูนั่น
อันเขามาส่งเขาบ่ให้เขาเอาขึ้นบ้างให้โลดซะเรื่องเขาไปซื้อเองเก่า
นี่ถือเบิ่งอันเขาซื้อน้ำโอ่งเก่าเขาเจ้าสิเขาเจ้า
โอ้เฮาเลยเฮ็ดโอ้พี่น้อง
อ้าวหลุดหยอกคนได้
แต่อันนั้นสร้างสะพานเอาโอ่งขึ้น <laughs> อลังการ โอ้พี่น้องพี่ ฟังนี่เป็นหมูรุ่นขุนเนาะ โอ้หมูขุนพี่น้อง แต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้องลางคนก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายลางคนก็เลี้ยงหมู ลางคนก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ลางคนก็เลี้ยงปลาเนาะ อันนี้อีกอาชีพหนึงพี่น้องอาชีพเลี้ยงหมู จักตัวอยู่นี่
ตัวนี้8อันนี้5
มันบ่ออกบ่คอกจังซี่
บ่เด้
บ่
หาวนกันอยู่ที่แหละ
โอ้อันนี้ก็ให้กินอันนี้บ่
อันนี้นี่ล่ะ
กินมาแต่น้อยเพิ่นบ่
ก็เริ่มให้กิน ทางนี้เปลี่ยนเบอร์ให้กินแล้วเบอร์ 2ให้กินแล้วอันนี้ก็สิเปลี่ยนแล้วอีกหัวอีกถุงนึง
โอ้ แต่ว่าช่วงใหม่ๆอันยังน้อยอยู่นี่เฮาให้กินหัวอาหารหลายๆเนาะ
ให้กิน
ใส่อันมันหมักยีสต์หน่อยๆซะก่อนเด้
หน่อยก่อน
เพราะว่าให้เพิ่นสร้างโครงสร้างเนาะ ให้มันเพิ่นอยู่โตซะก่อนแล้วเฮาจังเอามาให้กินมันจังสิบ่ลังนะต้องใส่ให้เป็นใส่มันหมักยีสต์นี่
คันซ้ำนี่ก็ให้กินเต็มที่แล้วซ้ำนี่ซ้ำนี่
อันซ้ำนี่ให้กินเต็มที่ได้
ตรงนี้สิเริ่มอ่อยแล้วเปลี่ยนเบอร์ก็สิเริ่มอ่อยแล้ว
โอ้อันซุ่นน้อยให้เพิ่นกินหัวอาหารไปซะก่อน กินของที่มีโปรตีนสูงซะก่อนเนาะ ให้เพิ่นใหญ่มาจังซี่พี่น้องจังกินนี่แนวเกียเพิ่นก็นี่ มันมักยีดผสม ที่เรียกเนี่ยมึงเหลือแล้วว่าติ
แล้ว
แล้วคือสิเป็นแต่ติดมือติดตีนนี่
เออ
บัดมาคลุกใส่อาหารแล้วโลดผงอ่างยางขึ้น
โอเคใช่แล้วเหรอ โอ้ยมือเปื้อนสาดดี
<laughs> นี่แหละพี่น้องผู้ใดอัน เลี้ยงหมูเด้อพี่น้องเด้อ อาหารมันนี่กินดีบ่ตา คิดว่ากินดีอยู่บ่
กินดีเลย
โอ้
กินดีนั่นเอง
ฉี่นี่ก็ปกติ
ปกติ
บ่เป็นหยังบ่ไม่ฉี่ดอกขี้ไหลบ่เป็น
บ่ธรรมดาอย่างแล้วแล้วก็คือแล้วธรรมดา
โอ้ธรรมดา แล้วก็แล้วธรรมดาเนาะ
บ่แม่นแล้วเป็นน้ำแล้ว
มันบ่แม่นฉี่แบบจวกเนาะ
บ่แม่นแล้วให้แต่แบบชั่วกับหมูล่า
นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อนี่พี่น้อง จักอ้วนจักพี่ก็เบิ่งเอาโลด
มันก็แล้วก็เตรียมเช็ด
โอ้
โอ
กรอกน้ำแล้วก็เสียว้ตัวนั้นออกมาสามแม่
แม่นสิเอาซุมนั้นออกมา
มันก็ลดต้นทุนได้หลายเนาะตาเนาะ
หลายอยู่เด้
ได้หลายเติบเลยแต่เก่านี่สู่หัวอาหารมาโลเท่าใดหัวอาหารสอบเท่าใด สอบหนึง
เบอร์หนึ่งมันสอบเป็น700กว่าที่เบอร์
เบอร์หนึ่งนั่นสำหรับหมูน้อยบ่หมูเล็ก
หมูน้อยหมูเล็ก
700แต่ว่าหมูรุ่นซ้ำนี่เด้ใส่เบอร์หยังนี่แต่ปกติแต่ก่อน
ซุ้มนี่จะกินเบอร์3ปกติสิอยู่ระหว่างกับกินว่าเบอร์2
เบอร์สองเบอร์สองนี่สอบเท่าไหร่บัดนี้ สอบหนึ่งนี่
บ่ได้ซื้อเบอร์2มา
โอ้พอพูดทำมันซื้อตะกี้ไหม
เอาเบอร์3มาใส่เลยตอน
โอ้ใส่เบอร์สามไปเลย
แม่น เบอร์รูดมาใส่เบอร์3เลยจากเบอร์1
แต่ว่าก็ยังแพงกว่ามันมักยีดอยู่
แพงอยู่
แพงหลาย
แพงหลายแล้วเนาะ
โอ้ใส่ตัวนี้ลดต้นทุนนี่หลาย ซอยได้หลายเติบ มึงพี่น้องมึงมันกินเนี่ยพุ่นนะ
หมูเขากำ
โอ้ นี่พี่น้องหมูขาว
หมูเขากำ
หมูดำเขาเจ้าได้ฟาร์มเขาเจ้าก็มาเอาน้ำผมหลายจะได้หมูเขาเจ้าหลายฟาร์มอยู่ ที่เขาเจ้าไปเลี้ยงแต่ว่าเขาก็ต้องใส่ให้มันเป็นพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนั้นออกมาซึ่งสามแม่
เขาปรุงให้มันเป็นบ่ว่าหมูอายุซ้ำนี่ควรสิใส่ให้เท่านี้หมูเขาควรใส่เท่านี้เนาะแต่ต้องใส่เป็นรุ่นบ่แม่นว่าใส่ให้กินซ้ำกันเสมอไปบ่แม่นเด้
ครับ แต่เบิ่ง
ต้องเบิ่งตามรุ่นมันก่อน
ตามรุ่นมัน
ต้องให้มีอาหาร
หมูจักเดือน
คือจังน้อยๆจังสิจะเผาให้กินนี่ ให้เพิ่นกินอาหารไปซะก่อน
คือมันมีโปรตีนหลายก้อนจะมัน
ให้เพิ่นสร้าง ให้เพิ่นสร้างโครงสร้างขึ้นให้มันใหญ่เต็มที่แล้วบัดนี้ซ้ำพี่จังให้เพิ่นกินนี่พี่น้อง มันก็เป็นการลดต้นทุน
มันบ่หยอดเด้อล่ะเนาะ
ช่วงนี้มันราคาหมูมันตกต่ำเนาะ
เป็น
คันเฮาสิมาใส่ตั้งแต่
เป็น
หัวอาหารอะไรก็บ่ไหว
ไม่เป็นน้ำแม่ลูก
ก็ต้องใส่จังสีน้ำนี่พี่น้องเบิ่งโลด
ลูกว่าเสมอครับท่านมันเสมอกันดี
ก็สิแบบนี้เลยเนาะ
แบบนี้แหละ
ตัวอย่าง เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเป็นตัวอย่าง
นี่แหละลูก
คันผู้ใดเลี้ยงหมูเจอปัญหาเรื่องอาหารแพงก็ติดต่อมาหาพ่อวิมลพี่น้องซอยได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแล้วแม่นบ่คู่หนึง ในมื้อเช้าคู่หนึ่ง
มื้อเช้าพุ่นล่ะ
กินนี่เกลี้ยงเนาะ กินเกลี้ยงเลยบ่ห้างเกลี้ยงเนาะ
ก็กินหลายคู่อยู่
โอ้
ถังนี่ก็ซ้ำนี่ละ เต็ม
แม่นว่าซุ่มลูกน้อยมันบ่ได้ขายก็เอามาขุน
อ๋อ ตกมื้อละสี่คู่
นี่พี่น้อง
ถังนี้เต็มแล้ว
ชีวิตเกษตรกร ยามราคามันแพงก็เพราะมันมื่นตาอ้าปากได้พี่น้อง แต่ว่าเวลาตก เวลามันลง มันต่ำลงมันก็ โอ้ย ลำบากคือกันกับยางนี่แหละพี่น้อง ช่วงสมัยแต่กี้ อันโลอันละ 100 120 120 แต่ว่าน้ำยางนี่ก็ 60 70 กิโลหนึ่ง คุมื้อนี้ตก 4 โล 100 พี่น้อง นี่สี่ บ่ โอ้ ขี้ก็บ่เหม็นเนาะ
บ่ ขี้
เพราะว่ามันมีน้ำใน มันมีจุลินทรีย์อยู่ในนั้นเด้ มันมีปรับสภาพในตัวมันนะ
ซอยได้หลายอยู่ ซอยกินได้หลาย
ประเภทกินนี่ก็บ่เหม็นแฮง
ซอยต้นทุนก็ได้หลาย
ต้นทุนก็ได้พี่น้อง ซอยต้นทุน ซอยอันดับกลิ่นได้พร้อม นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็อยากได้ก็โทรมาหาพ่อวิมล ลุงวิมล เบอร์ 0934105066 พี่น้อง สนใจโทรเข้ามาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ส่งทั่วประเทศนี่แหละ จังหวัดสกลนคร บึงกาฬ ส่งมัน เขตสกล อุดร บึงกาฬ แถวนี้ส่งได้อยู่พี่น้อง เกินหั้นบ่ไปเด้ มันไกล มันรถ ขับรถบ่เก่งพี่น้อง มื้อนี้มาทางอำเภอบึงกาฬบ่หรือหยังก็
อำเภอบึงโขงหลง
บึงโขงหลง จังหวัดหยังนี่
จังหวัดบึงกาฬ
โอ้ ขึ้นบึงกาฬอยู่พี่น้อง จักหน่อยนายกใหม่เพิ่นก็สิบ่บริหารยางให้เป็นราคาบ่พี่น้อง เกษตรกรเขาสิมีแฮงแหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่างัวก็ โอ้ย คนเลี้ยงงัวก็จ่มออกแอกๆ อยู่ว่างัวมันลงว่าซั่น ควายแฮงตกไกลพี่น้อง ควายนั่นมันแพงแน่ แต่ควายฟาร์มใหญ่ๆ เขาเจ้าแพงอยู่ แต่ว่าควายฟาร์มน้อยๆ นี่ ไปบ่รอดดอกพี่น้อง
ขึ้นหลายเขาเจ้าโกงราคาได้อยู่
เขาเจ้ามันมีทุนหลายแล้ว ที่เฮาทุนน้อยๆ ก็เอาแฮงขาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
พร้อมใจ
นี่พี่น้อง
ก็แม่นหาลม
งัวขายออกเบิดร่มมื้อวานนี่บ่
มื้อเช้า
มื้อนี้ว่าสิเที่ยง
โอ้
ตอนไปมื้อเช้าหั่นน่ะยัง
โอ้ มื้อเช้ายังตั้งอยู่
ตั้งอยู่
เพิ่งล่มพี่น้อง ใครอยู่งัวออกผิดเนาะ คันงัวออกบ่มีสิทับงัวแฮงสิยากตื่มเด้นี่ ก็มาลื้ออยู่หลายมื้อให้ได้นี่เนาะ จังสิแล้วนะ ก็คลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ